สวัสดีครับ พวกเรา The Richman Toy ครับ ก็วันนี้ก็มาเชิญชวนครับ ให้ทุกคนมางาน Bangkok Summer Festival สองพันสิบเอ็ด by Coca-Cola นะครับ ในวันนั้นนะครับ เราจะเล่นเพลงกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าแบนโฟมยิ้มครับ
แฟนยิ้ม เอ้ย ถูกแล้ว
ที่พูดถึงโฟมเพราะว่าในงานนี้มีมีแบบปาร์ตี้โฟมกันนะครับ
อ่า อ่าใช่ครับ
เฮ้ยราชมังกีฬานะ
ราชมังคลา เขาเอาเหมือนเป็นทะเลโฟมมาก็เหมือนการที่วัยรุ่นหลายๆคนไปปาร์ตี้กัน
จริงไหมเนี่ย
และมีคอนเสิร์ตที่พวกเราเล่นกันด้วยครับผม
อืม ได้ครับผม
ริชแมนทอยก็จะลงไปในโฟมแน่ๆไม่ต้องห่วง
ไม่ อืมไม่เข้ากับหน้าเลยนะครับ
ชัวร์มีกรแล้วคนหนึ่ง
เอาเป็นว่าหน้าร้อนนี้มันสั้นนะเรามาเอ่อลงไปใช่ในในปาร์ตี้โฟมกันดีกว่าครับ
ปลดปล่อย
แล้วก็กระโดดน้ำกัน แล้วก็มาดู Richman Toy แล้วก็อีกหลายๆวงเล่นครับผม
ผมว่าเราต้องไปหาสิ่งนี้กันมาแล้ว
หาอะไรครับ
สิ่งนี้ครับ
โอ้สุดยอดเป็นไงล่ะ
เป็นไงสิ่งนี้แหละที่ต้องไปหามา
อ่า ใช่ครับ
จากไหนครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ไปซื้อได้ครับบางกอกซัมเมอร์เฟสติวัลนะครับ by โคคาโคล่าครับครับ วันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ประตูเปิดตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ เจอกับพวกเราได้แล้วก็อีกหลายๆวงเลยครับผม เจอกันครับ